จริงๆไม่เกี่ยวกับปันปันเลยเนาะเรื่องของพี่เขาสองคนก็คือเราก็ทราบบ้างแต่ว่าจริงๆปันนัดพี่วุ้นมาอยู่แล้ว ก็คือเรารู้จักกันมาสักพักแล้ว แล้วก็เหมือนปันไปกับพี่พีก็เลยนัดพี่วุ้นมาด้วย ก็คือคุยอัปเดตชีวิตสารพัดสิ่งกันปกติแหละหนูไม่ได้มีเจตนาว่าจะโยงแท็กทีมอะไรเลยค่ะ คือรู้จักกันมานานแล้วค่ะพี่วุ้นเส้นเนี่ยหนูเจอพี่เขามาสักพักแล้วก็คือคุยกันถูกคอกันก็คือมาเจอกันอัปเดตกันปกติค่ะ ก็ไม่ได้กลุ้มใจไม่ได้กังวลอะไรนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเรื่องของเขาก็คือเรื่องของพี่เขาไปปล่อยเขาเคลียร์กันไป ซึ่งหนูไม่รู้เรื่องอะไร เราก็อยู่ของเรา
เรื่องของเรา
ค่ะ
ฟิล่าคือใครคะ
เห็นละ เห็นละก็คือเป็นหนูเห็นละตอนที่จะมาลงรูปก็บอกแล้วว่าจะลงรูปก็คือเป็นเพื่อนกันปกติเลยค่ะวันนั้นเป็นงานวันเกิด ใช่ไหมแล้วหนูเป็นคนถือเค้กพอหนูเป็นคนถือเค้กก็เข้าไปก็โพลารอยด์ก็ถ่ายรูปแชะแต่หนูพอไม่เก็บรูปก็เขาก็เก็บรูปก็ปกติ หนูเป็นคนซื้อไงว่างไง <laughs> ว่างไปซื้อเค้กไงคือนี่รู้จักกันมาสักพักแล้วค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้วค่ะ ยังสักพักนึงก่อนอ่ะ อาจจะโอเคก็ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หนูก็เรียนแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดกล้องแล้วทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด